ขาวหางดำมาแล้วครับ ไก่แจ้ขาวหางดำทอมแทมมาแล้วครับ ไก่แจ้ขอนแก่น เช้านี้กับบรรยากาศสดใส ต้องมาเจอกับน้องขาวหางดำ ขาวหางดำศิษย์พี่นางงาม ศิษย์พี่ พระเอกครับ อย่างสวยอย่างหล่อ เอาเดิน สกปรกหน่อยนะครับ อึ๊บอึ๊บ นี่ครับ อย่างหล่อเลย อันนี้คัดไปแล้วนะครับ เป็นชุดพี่ เป็นพี่ๆนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ค่อยเดิน นี่นะครับ ปัญหาของไก่ก็คือ ชอบอยู่ในกรงตะแกรงนะครับ พอลงพื้นก็อาจจะไม่เดิน ตัวผู้สวยมาก ฟอร์มดี ชุดพี่ๆ ชุดพี่ๆยังอยู่ครับ ยังสวยยังหล่อเหมือนเดิม ชุดน้องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรามีเยอะๆ ตอนนี้เริ่มจัดเซตแล้วนะครับ เป็นหลายเซตเลย จัดเซตรอเพื่อนๆอยู่นะครับ รอเพื่อนๆมาชม มาเลือกที่บ้านนะครับ น้องไก่อยู่ขอนแก่น อยู่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ไม่ไกลเลย ผ่านไปผ่านมาแวะบ้านเลยครับ บ้านไก่แจ้ทอมแทมครับ search Google มาก็ได้ครับ มีน้องไก่ชุดนี้เยอะแยะเลยครับ เตรียมรอไปแล้ว น่ารักน่ารักทั้งนั้น ตัวนี้ก็มีอนาคตนะ อนาคตสดใส อนาคตสดใส ไร้สิวไร้ฝ้า นี่ น่ารักครับ ตัวนี้ฟอร์มดีใช้ได้ ชุดพวกนี้ มีประมาณ สามสิบ ตัว เหมือนที่เราคุยกันนะครับ ใน สามสิบ ตัวนี้ถูกทาบทามไปแล้ว สาม ตัว นะครับ แล้วก็ยังมีอีกเยอะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ ทักมาคุยกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง นะครับ ทาง Facebook ก็ได้ครับ ไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่น หรือจะทักไลน์มาก็ได้ หรือจะ TikTok มาก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ มีรุ่นพี่ฟอร์มดีแบบนี้นะครับ ก็ต้องเจอรุ่นน้อง น้องก็ต้อง น้องก็ต้องฟอร์มดีเหมือนพี่นะครับ มันแน่อยู่แล้วครับ แบบเนี้ย อยู่ที่ฟอร์มนะครับ อยู่ที่ลักษณะท่าทางหน้าตานะครับ หงอนนะครับ เรื่องของหน้า เรื่องของฟอร์มนะครับ ถ้า มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนาะ เนี่ยครับ ลักษณะดีๆแบบนี้ครับ ยังไงชุดลูกๆก็ดีหมดแหละครับ นี่ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะ นี่ขนาดยังไม่ออกเครื่องยังไม่ครบนะครับ นี่หางยังไม่ครบนะครับ ยังฟอร์มดีขนาดนี้ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเย็นๆนิดนึง ต้องกบไฟนะครับ เพิ่มความอบอุ่น ถ้างั้นน้องน้องไก่ก็จะงอยหงอยเงาๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเริ่มโตก็จะเริ่มคึกๆแบบนี้แหละครับ ตึ๊ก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 ตามภาษาน้องไก่ บ้านผมก็สกปรกหน่อยนึงนะครับ อ่า นะครับ น้องไก่หนาวครับ นอน นอนอยู่ข้างใน